ท่านผู้ชมครับประเด็นร้อนประเด็นแรกต้นคลิปไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับข่าวที่กำลังโด่งดังในไทยแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลก ล่าสุด ไอโชสปีด เจ้าของช่องยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วก็เป็นแฟนคลับ ของ ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโน โรนัลโด มาเยือนประเทศไทยนะครับ เจ้าตัวก็ทำการประเดิมขับรถตุ๊กตุ๊กพุ่งชนกำแพงรั้ววัดเป็นที่เรียบร้อย เป็นข่าวที่อยู่ใน การจับตามองของหลายๆคนแล้วก็บรรดาสื่อนะครับ ไอโชสปีดมาเที่ยวนะมาทำคอนเทนต์มาเยี่ยมเยือนประเทศไทยเจ้าตัวได้มีโอกาสไปขี่ช้างนะครับแล้วก็เกือบเอาตัวไม่รอด ทีนี้ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่การประเดิมในการขับรถตุ๊กตุ๊กครั้งแรกของเขาเจ้าตัวมีพี่เลี้ยงที่ไปด้วยก็คือ เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่ง ปรากฏว่า ก็อุตส่าห์ได้รับคำเตือนแล้วว่าให้ขับช้าๆนะฮะ slow slow แต่เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับน่าจะเบรกไม่เป็นละมั้งก็พุ่งนะครับ รถตุกๆเนี่ยชนกำแพงรั้ววัดนะโชว์สปีด แด่สายตาชาวโลกไปในไลฟ์สด โดยล่าสุดก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้นะครับสปีดไปขอขมาเจ้าวาด แล้วก็เจ้าของตุกตุก ทางทีมงานยินดีที่จะจ่ายค่าเสียหายให้เสร็จแล้วจะเปลี่ยนภารกิจไปชกมวยต่อไม่รู้ว่ารอดหรือไม่รอด ในส่วนของข่าวแมนยูไนเต็ดนะครับกลับมาที่ข่าวปีศาจแดงมาไตเดลิกเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อบ้านเกิดเนเธอร์แลนด์ พูดถึงความรู้สึกที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วก็ผลงานนัดล่าสุด ที่ก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะในการช่วยทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับลงทำศึกโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ เดลิกบอกว่าก่อนอื่นเลยนะมีความสุขมากๆที่ได้ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพื่อนร่วมทีมทุกคนเป็นกันเองมากๆตอนนี้ได้รับการจัดการภายในโดยสมบูรณ์แบบ การมีโค้ชและก็นักเตะดัตช์หลายๆคนช่วยเรื่องการปรับตัวได้อย่างมาก เอริกเทนฮากไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ผมย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะนี่คือสโมสรที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทีมหนึ่ง แน่นอนละการมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงมันก็มาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาลมากมาย แฟนบอลต่างคุ้นชินกับสโมสรที่ประสบความสำเร็จเรื่องของเกียรติประวัติแชมป์มากมายในอดีตตอนนี้ขึ้นอยู่กับพวกเรา ทั้งหมดทุกคนในทีมที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นอีกครั้ง นอกเหนือจากนั้นผมต้องพยายามโฟกัสต้องพยายามทำงานหนักการลงเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกมันเป็นอะไรที่ยากแล้วก็ในส่วนของการรับชมเนี่ยเวทีพรีเมียร์ลีกมีผู้ชมที่เยอะมากกว่าบุนเดสลีกาอย่างมากอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับที่เดลิกเนี่ยพูดถึงนะเกี่ยวกับประเด็นแรกนะครับที่เจ้าตัว ย้ายมาอยู่กับแมนยูนะแล้วก็มีการพูดเปรียบเทียบด้วยว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย ในจำนวนผู้ชม มากกว่าบุนเดสลีกาแต่ก่อนจะไปต่อประเด็นต่อไปนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะสวัสดีแฟนช่องทุกท่านคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองห้าหกเจ็ด ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งการกดติดตามขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างแล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมพิเศษนะฮะโปร เก้าจุดเก้า ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก บาทในส่วนวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยาลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทก็จะแถมฟรีนะครับใบมีดสำรองมูลค่า หกร้อยห้าสิบเก้า บาทไว้สำหรับการเปลี่ยนในอนาคต แล้วก็มีในส่วนของสีให้เลือกกันนะตอนนี้ สาม สีนะครับก็คือสีดำสีเบลดแล้วก็สีฟ้าตามภาพด้านล่างนี้เลยนะ พิเศษนะครับย้ำอีกครั้งวันนี้โปร เก้าจุดเก้า สำหรับแฟนช่อง ArmMear จัดไปนะครับอย่าให้พลาด กดตะกร้าได้เลยที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างแล้วก็ขอบคุณรถยนต์คุณภาพ Suzuki นะครับออกรถสวิฟท์วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณฟรี Suzuki Maintenance Service ดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงถึง เจ็ด ปีฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปีและฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปีพร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน ปี สองห้าหกเจ็ด สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าไปดูเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขายของกันเสร็จแล้วเรามาต่อกันด้วยเรื่องของเนื้อหาข่าวนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมที่ สนับสนุนช่องนะครับ <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะเราก็อยู่ลำบากซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดเรื่องของการเสียประตูเดลิกบอกว่า ผมคิดว่าคุณคงทราบดีว่าผมรู้สึกยังไงเราเป็นฝ่ายชนะแต่ส่วนประตูที่เสียเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นมันเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลจริงๆ ผมน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประตูที่สองของพวกเขาผมรู้ตัวดีแม้ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงผมน่าจะเคลียร์บอลได้ผมได้แต่ตั้งข้อสงสัยตัวเองระหว่างเกมคือมันแย่มากๆนะมันก็ทำให้เขาเสียความมั่นใจเหมือนกัน นัดนี้จะทำให้ผมเสียโอกาสในการลงสนามต่อในอนาคตหรือเปล่าผมไม่รู้ผมแค่ต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในส่วนของโรนัลด์คูมันนะครับที่เป็นโค้ชของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ปัจจุบัน ก็กล่าวเรื่องของฟอร์มการเล่นของเดลิกว่าตัวเขาเองรู้ดีว่ายืนตำแหน่งได้ไม่ค่อยดีเรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น แต่ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลผมคิดว่ามัน ไม่ยุติธรรมนะที่จะทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ส่วนตัวเขาก็มองว่าเดลิกอะ ภาพรวมยังทำผลงานได้ดีอยู่ ก็ให้กำลังใจเดลิกไปนะครับซึ่งเดลิกน่าจะเป็นนักเตะแมนยูที่ ฟอร์มการเล่น drop ที่สุดและ ในบรรดาแก๊งที่ติดทีมชาติไปเล่น FIFA Day รอบนี้ น่าจะเป็นคนที่ฟอร์มการเล่น drop ที่สุดแล้ว แล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ พอที่เหลือเนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะ จะร่างทอง ขนาดนักเตะที่ย้ายไปแล้วนะครับ แบบสดๆร้อนๆนะ เพิ่งย้ายออกไปเลย ป้ายแดงอย่างสกอตแม็กสไตรเกอร์ สกอตแม็กโทมิเนเตอร์ สกอตแม็กโทมิเนนะครับ เมื่อคืนนี้ โอ้โห จังหวะการยืนตำแหน่ง จังหวะการหาพื้นที่ โฉบเข้าไปโหม่งนะครับ แต่สุดท้ายก็ พลิกกลับมาแพ้โปรตุเกสจนได้นะ โดนบรูโน่ เฟร์นันเดส ยิงด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษนะครับ และเป็นประตูฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบ ปีของบรูโน่ด้วย แต่เดี๋ยวค่อยคุยถึงเรื่องของบรูโน่นะ ลำดับถัดไปคุยถึงแม็กโทมิเน่ก่อน <laughs> แล้วก็โปรตุเกสมาได้ประตูชัยนะครับ ในช่วงท้ายเกมจากตัวสำรองคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซึ่งเป็นประตูที่ เก้าร้อยหนึ่ง ของพี่โดด้วย อีก เก้าสิบเก้า ลูกจะครบ หนึ่งพัน ลูก หลังจบเกมนะครับ ถึงแม้ว่าจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่แม็กโทมิเน่นะ ก็ยังคง รู้สึกดีมากๆนะครับ กับเรื่องราวในอดีตที่เจ้าตัวเป็นเด็กลูกกรอกขนองเล่นให้กับแมนยูตั้งแต่เด็กจนโตถึงแม้ว่าจะเพิ่งแยกย้ายมาเจ้าตัวก็จะเป็นแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดไปตลอดชีวิต นอกจากนี้แม็กโทมิเน่นะครับยังได้พูดถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสว่า ผมเคยเล่นกับบรูโน่มานานหลายปีนะ เขาเป็นคนที่สุดยอดมากๆ ทั้งในฐานะนักเตะ แล้วก็ในฐานะคนคนหนึ่ง เขาช่วยเหลือผมมากมายมาตลอดเส้นทางอาชีพที่เรานั้นได้เล่นร่วมกัน ผมรู้สึกขอบคุณเขามากๆ ผมอวยพรขอให้เขาโชคดีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป สกอตแม็กโทมิเน่กล่าว ซึ่งแม็กโทมิเน่นี่มีสถิตินะ ยิงไปสิบประตูจาก สิบเจ็ด เกมหลังสุดที่เล่นให้กับสกอตแลนด์นะครับ แหมสมแล้วที่เป็นดาวยิงนะ ประจำชาติ <laughs> เป็นตัวบั๊ก เป็นตัวบั๊ก เป็นตัวจบสกอร์ในกรอบจริงๆ ไปอยู่กับคอนเต้ก็ถ้าจับเขาเล่นวิธีการดีๆ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เราน่าจะ มีข่าวแม็กโทมิเน่ถล่มประตู มาฝากแฟนๆให้พูดถึงนะสำหรับทางฝั่งเรานะครับ น่าจะบ่อยอยู่ แต่ก็ดีเลยครับ เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูไนเต็ด ไม่มีใครเกลียดแม็กโทมิเน่ทุกคนเอาใจช่วยด้วยซ้ำ ในส่วนของ ชิโดโอบีมาตินนะครับ อันนี้ขอคั่นด้วยชิโดโอบีมาตินนะ ล่าสุดน้องก็ได้ลงสนามแล้วนะครับ ทำไปหนึ่งประตูในเกมทีมชาติเดนมาร์กชุด ยู สิบแปด เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำไปลูกหนึ่ง ในส่วนเรื่องของการเซ็นสัญญามาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ระหว่างการรอทางพรีเมียร์ลีกอนุมัติการย้ายทีม แล้วก็โอบีมาตินอ่ะต้องมา อยู่ในทีมนะครับ เรื่องของกระบวนการการพัฒนาแล้วก็ลงเล่นให้กับทีมชุดเยาวชน เพราะว่าเนี่ยเป็นคือเซ็นชิโดโอบิมาตินมาเนี่ยไม่ได้กะให้ ยัดลงเล่นเป็นชุดใหญ่เลย แต่ให้มาพัฒนาฝีเท้าในชุดเยาวชนไปก่อน แล้วถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเฮ้ย ฟอร์มแรงเว้ย เล่นได้เร็วเว้ย เฮ้ย เติบโตไว ก็ค่อยดันขึ้นมา แล้วแต่หรือว่าอยู่ที่ศักยภาพความเก่งกาจของตัวน้องว่าจะทำได้ไวขนาดไหนนะ ถ้าเกิดเล่นชุดเยาวชนเปรี้ยงปร้างเร็วก็เดี๋ยวคงได้เห็นในชุดใหญ่เร็วๆนี้ แต่คือตอนเนี้ย รอทางพรีเมียร์ลีกอนุมัติ เรื่องของเอกสงเอกสารการย้ายทีมให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอบีมาตินก็ คือยังไม่ได้เล่นให้กับแมนยูเลยนะ ทีนี้มากันที่บรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ เมื่อคืนนี้ลงสนามไปเต็มเกมซะด้วย โอ้โห ไม่พักกันหน่อยเลย ลงสนามไปเต็มเวลาทำไปหนึ่งประตู ของดาโลนี่ยังดีหน่อย ถูกถอดออกนาทีเจ็ดสิบหก ก็ช่วยให้โปรตุเกสชนะสกอตแลนด์ไป สองหนึ่ง ลูกยิงของบรูโน่อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเป็นการยิงเท้าซ้ายที่ดีมากๆนะ แล้วก็เป็นประตูอีกด้วย เจ้าตัวก็ฉลองการลงเล่น ครบเกมที่ หกร้อย นะครับ ในอาชีพการค้าแข้ง สถิติของบรูโน่ตลอดอาชีพลงเล่นไป หกร้อย เกม มีส่วนร่วมกับประตูยิงจ่าย สามร้อยสี่สิบเจ็ด ลูก ก็แบ่งเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประตูกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบหก แอสซิสต์ โดยบรูโน่นะครับ สถิติการลงเล่น หกร้อย นัดของเขา ก็พลาดการลงสนามนะทั้งหมด ห้า นัดด้วยกันนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นใน ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เนี่ยหนึ่งนัด สองพันสิบเก้า เนี่ยสองนัด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยหนึ่งนัด สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสองนัด โอ้โห หกร้อย นัดนะฮะ บรูโน่พลาดแค่ ห้า นัดเท่านั้นเอง ตลอดอาชีพ อึดมากจริงๆ คลิปนี้หัวข้อหลักในการพูดคุยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของนักเตะแมนยูไนเต็ดที่ ไปรับใช้ทีมชาติและผลงานดี ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ด้วย ไม่ใช่แค่ในไทยนะครับที่ตั้งข้อสังเกต แม้กระทั่งแฟนบอลต่างประเทศ ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาแชร์ หรือว่าแสดงมุมมองทัศนะของท่านได้นะครับ ที่คอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ทำไมนักเตะของเราส่วนใหญ่ ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ คือมันก็มีคนที่ฟอร์มไม่ค่อยดีมีเหมือนกันแหละ แต่ใช้คำว่าส่วนใหญ่มักจะผลงานดี แล้วไต่ไปถึงระดับร่างทอง มีสถิตินั่นนู่นนี่โผล่มา stat blah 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 หรือเรามองดูด้วยตาเปล่าก็ได้ไปเช็คไฮลงไฮไลท์มา เฮ้ย ลูกแบบนี้ทำไมมันอยู่ที่แมนยูมันยิงไม่ได้วะ แต่ทำไมไปเล่นทีมชาติแล้วโอ้โห ยิงเป็นหายเลย ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย และดูสีหน้าสีตามีความสุขกันจริงๆ มาเล่นให้แมนยูแล้วหน้าเหมือนคนอมทุกข์เหมือนโดนบังคับมาเล่นนะนะบางคนบางคนเออแบบไม่ค่อย happy เลยดูอึดอัด ไม่ค่อยกระฉับกระเฉง เป็นที่ตัวนักเตะเองหรือเป็นที่ ผู้จัดการทีมหรือเป็นที่ระบบทีมหรือเป็นที่สภาพแวดล้อมหรือมันอาจจะเป็นความเข้มข้นของบอลทีมชาติกับบอลสโมสรที่จะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ นักเตะแมนยูถ้าเกิดมารวมก๊กกันแล้วเนี่ยพากันลงเหว แต่พอแยกก๊กแยกย้ายกันไปไปเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการเล่นหรือว่าได้เพื่อนร่วมทีมที่ก็เก่งๆมารวมตัวกันโดยเฉพาะชาติเก่งๆเนี่ย มันก็ยิ่งช่วยกันส่งเสริมให้พากันร่างทองพากันเล่นดี ถ้าเป็นชาติที่ขุมกำลังแน่นๆหน่อย ก็มีโอกาสจะทำผลงานได้ดีโดดเด่นหรือว่าเข้ารอบลึกๆเวลาแบบทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบ full team อ่ะพวกชาติตัวเต็งๆอ่ะ นักเตะแมนยูไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบก็มีโอกาสจะไปได้ไกล อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับนั่นหมายความว่า โอ้โหปัญหามันเยอะมากกว่าที่เราคิดนะเนี่ย แตกประเด็นไปได้แบบหลายเรื่องเหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคอบบี้เมนูผ่านบอลแม่นยำ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ สัมผัสบอลทั้งหมด แปดสิบหก ครั้ง ผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของคู่ต่อสู้ถึง หก ครั้งนะครับ แย่งบอลกลับมาคล้องใน ห้า ครั้ง พยายามเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง สาม ครั้งและ สอง ครั้งที่ทำได้สำเร็จ เคลียร์บอลสกัดบอลได้ สอง ครั้ง บทบาทจ็อบหลักๆของคอบบี้เมนู ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำนะครับเดแคนไรท์เนี่ยดูจะยืนสูงมากกว่าเมนูด้วยซ้ำแล้วผมไปดูเรื่องของลักษณะวิธีการเล่นดูจะ กระฉับกระเฉงแล้วก็ มีชีวิตชีวามากกว่าเล่นให้กับแมนยูนับเฉพาะในฤดูกาลนี้เท่านั้นก็พอแล้วกันอ่ะนับเฉพาะแค่ในฤดูกาลนี้ เมื่อไปเทียบกับเกมทีมชาติ จากที่ผมดูนะแล้วก็ผมเช็คสถิติด้วย เมนูดีกว่า แต่มันมีอย่างหนึ่งที่มันเหมือนกันทั้งเล่นให้กับแมนยูแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษคือผ่านไปหกสิบนาทีน้ำบานครับเหนื่อย <laughs> น้ำบานแล้วก็แบบเหนื่อยดูไม่ค่อยฟิตเลยแล้วก็ดูกรอบๆล้าๆชอบกลชอบกลข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับลาสบุตฮอยลุนบุตรแห่งอาร์ม เจ้าตัวก็ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการไปรับใช้ทีมชาติเดนมาร์กอีริกเซนเนี่ยไปเล่นนะครับแล้วก็ผลงานใช้ได้ด้วยนะอีริกเซนน่ะ มีส่วนร่วมนะครับทำให้ทีมชาติเดนมาร์กเอาชนะเซอร์เบียไป สองศูนย์ แล้วก็อีริกเซนลงเล่นไป หกสิบแปด นาทีสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนน่ะได้สามครั้งนะ ทีนี้ในส่วนของฮอยลุนกลับมาที่ฮอยลุนนะครับฮอยลุน ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติเพราะว่ายังฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่ หลายๆคนก็หวังว่าเฮ้ยหลังจากพักเบรกทีมชาติ อยากให้อยู่ในทีมวันที่บุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันล่าสุดนะครับ ข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น นะ Manchester Evening News ก็คาดการณ์ว่าฮอยลุน อาจจะลุ้นเหนื่อย มีโอกาสที่จะไม่ทันนะ อยู่ในเกมชุดที่พบกับเซาท์แฮมป์ตัน เร็วสุดอาจจะเป็นวันที่พบกับบาร์นสลีย์ในโปรแกรมฟุตบอลคาราบาวครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับเซิร์กซีกลับมาเล่นให้กับแมนยูจะได้ประเดิมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นสิ่งที่สมควรทำมากๆ คือจริงอยู่นะครับว่าเขาพลาดโอกาสทอง วันที่เจอกับแดงเดือด แต่ล่าสุดเนี่ยไปเล่นให้กับทีมชาติอ่าร่างทอง <laughs> ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งในเกมที่เนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ชนะบอสเนียไปนะ เออยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วก็เป็นประตูแรกในนามทีมชาติด้วย ต่างประเทศเนี่ยแซวกันยับเลยนะครับว่าไอ้ลูกที่หม่งบอสเนียกับลูกที่หม่งลิเวอร์พูลเนี่ย ลูกที่หม่งบอสเนียยากกว่าหรือเปล่า เพราะว่าหันหลังให้ประตูด้วยนะ เออหม่งกลับหลังอ่ะ แล้วก็เข้าด้วย ลูกนี้สัญชาตญาณดีมาก แต่วันแดงเดือดอาจจะเป็นเรื่องของความกดดันได้ไหมสภาพแวดล้อมแล้วก็ยังต้องจับจังหวะอยู่ อ่า ก็เดี๋ยวรอดูว่า จะเป็นยังไงนะสำหรับเซิร์กซีแต่ยิงได้ในทีมชาติดีแล้ว จะได้เป็นความมั่นใจมาต่อยอดกับสโมสรนะครับ ในส่วนของเซิร์กซีก็สภาพร่างกายฟิตขึ้นเรื่อยๆ ขอให้จูนได้เร็วๆนะ กับบรรดาแนวรุกของแมนยูนะครับ แล้วก็ฮอยลุนกำลังจะกลับมาแล้ว ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง แล้วก็รถยนต์คุณภาพซูซูกิ รวมถึงบริษัท เอ็ม เอส Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม คลิปนี้ก็ไม่มีเรื่องของอัปเดตข่าวสารนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะหาหัวข้อมาพูดคุยกันนะ เดี๋ยวรอมีข่าวที่มันน่าสนใจแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ในวันน่าจะเป็นวันพุธนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันอังคารผมไม่อยู่ผมมีไปพัทยานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจุ๊บจบ